ไปข้างพระรามสอง
ขี่หรือยัง ก็ไปรอดิ
อาจารย์ทำอะไรอ่ะไม่เหนื่อยเหรอ เหนื่อย พี่รักตรงนี้เห็นชัด ฮัลโหล อ๋อในรถ อาจารย์มือกล้องอ่ะ อาจารย์มือกล้อง
ไปเร็วไปเร็ว ไปไปที่เจดีเร็วไปไปเจดี
ทำอะไรอ่ะ
ไปไปเจดีแล้วครับ
สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก อัจจตังเวทิตาโกวินโย สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน ปุริสทุกขะเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณ สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทระมนุส
อันนี้ สามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เราได้เดินทางกันมาถึงเขาช่องกระจกครับ ที่ขณะนี้นะเรา เราได้ขึ้นมาดูบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นครับ เอ่อเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างสวยงามมากครับมองไปในทัศนียภาพด้าน เน้นยืนดูดีๆนะครับ นี่ครับตอนนี้ ประมาณเวลาประมาณหกนาฬิกากว่าๆนะ ก็ เราได้พาสามเณร ขึ้นมาดูทัศนียภาพในการที่ จะดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากครับ เราดันด้นกันมาแต่ตีห้าครับ ตั้งแต่ตีห้าจริงๆครับเดินบุกป่าฝ่าดงขึ้นมาลิงเลิงครับ เพื่อเราที่จะมาดูสุดยอดของทัศนียภาพในวันนี้ วันนี้ถึงอยากจะบอกกับ คุณโยมที่ได้มาหรือไม่ได้มาก็ดีว่า มันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากครับกับการที่ เราได้มาพบเจอพบปะกับสิ่งที่สวยงามเช่นนี้ครับ น้อยคนนะครับที่จะได้เห็น ภาพในวันนี้ ฮะ ขวัญเช็คเวลากี่โมง วางวาง
โอ้โห หล่อที่สุดในประเทศไทย
ณนี้ครับเราอยู่ด้านด้านหลังจะเป็นเจดีย์พระธาตุที่มีผู้ศรัทธานั้นมาสร้างเอาไว้ ทางโครงการก็ได้นำสามเณรนั้นก่อนที่จะขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น เราได้นำมาที่จะสวดมนต์อิติปิโสร้อยแปด แล้วก็เจริญจิตภาวนาเป็นการแสดงความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระเจ้า นะครับตอนนี้สามเณรก็ได้ทำการทำวัดทำการสวดอิติปิโสเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กำลังที่จะรอให้ดูพระอาทิตย์ขึ้นต่อไปครับผม เวลาตอนนี้ครับเราก็ได้พาทุกท่านมารู้จักกับ อ่าวด้านหน้าทะเลด้านหน้านะ ตรงนี้มีชื่อว่าอ่าวมะนาว สำหรับในอ่าวนี้ก็ยังมีชาวประมงในการที่ยังหาปลาหาหาหาปลาหมึกเพื่อดำรงชีวิตอยู่ฮะ สำหรับชีวิตโดยรอบนั้นก็ยัง สงบไปด้วยความเรียบง่ายของ ชาวบ้านตลอดไป
นู่นให้ลิงถ่ายเลยนู่นน่ะ
ครับขอบคุณครับ
น้ำแดงขวดอีกนะครับ โอ้โหเรียบร้อยแล้วน้ำแดง
พระอาจารย์ครับเมื่อไหร่ฉันเช้า
ใช่มีน้ำไหม
เจ็ดโมง รอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ พระอาจารย์ ลิงขโมยไฟฉาย
เฮ้ยขวาน
พระอาจารย์ แยกเขี้ยวใส่ผมวิ่งมาเลย ให้ผมทางนี้แต่มัน ให้อาหารคุณเขียนโจอาหารสัตว์ได้บุญด้วย เรียนไป
เราจะลงแล้วนะครับ พยายามเรียงแถว
เราอยู่อยู่ของเราเฉยๆเดินนิ่งๆ
ที่ไหนได้เนี่ยมันจะเดี๋ยวมัน
ทำแบบผมทำแบบนี้ได้ป่ะสไลด์ลงกับเราบันไดเลย
หมาฟัดนะอ๋อนี่เขา ว่านี่เขาแบ่งฝั่งแล้วเนี่ย ลิงเขากับหมาวัด
ใช่ค่ะ
มันหล่นมากก็ผมเดินอ้าวครับขณะนี้โอ้โหเดี๋ยวนี้ สามเณร พร้อมผู้ครองและพระพี่เลี้ยงได้เดินทางลงจากเขาช่องกระจกเรียบร้อย การเดินทางเรามียานยากลำบากเล็กน้อยครับ ว่าลิงครับลิงลิงเยอะมาก เสี่ยงแต่เราก็พร้อมครับที่จะเดินทางต่อไป ต่อไปครับเราจะไปฉันเช้าที่วัดคงวานกันครับตอนนี้ตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นเกือบเกือบจะเป็นช่วงสุดท้ายของการเดินทางนะครับ อันนี้เราอยู่ที่เขาถ้ำหลวงถ้ำเขาหลวงครับจังหวัดเพชรบุรีครับ ว่าใน ภายในถ้ำจะประกอบไปด้วยพระพุทธรูปต่างๆแล้วก็จะมีสิ่งมหัศจรรย์ครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าข้างในนั้นมีอะไรอยู่ครับเชิญครับไปครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางขึ้นสู่ถ้ำ นะก็เป็นทางที่ค่อนข้างจะลาดชันพอสมควรนะ หลายรอบก็ประกอบไปด้วยลิงน้อยมากมายฮะแต่ว่า ก็ไม่เยอะเท่า เขาช่องกระจกเมื่อตอนเช้าฮะ
เขาช่องกระจกน่ากลัว
ที่เขาช่องกระจกลิงเยอะมากลิงเยอะกว่านี้แล้วก็ ดูดูดุกว่าฮะดูดุกว่าอันนี้ก็ แล้วก็มาถึงณตรงนี้แล้ว นี้ก็จะมีเป็นมัคคุเทศก์ที่จะคอยให้ความรู้อยู่ทางด้านบนครับ
แย่งทุกอย่าง
ตอนนี้เราก็เข้าสู่ ถ้ำเขาหลวงกันแล้วครับ เราเดินขึ้นมาพอสมควร แล้วก็ เขาจะห้ามให้อาหารลิงนะครับตรงนี้
บอกว่าฟังที่เขาพูด
แต่รอบก็ลิงเยอะแยะนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามต่อไปว่าภายในเป็นยังไงครับ
ค่อยๆ
งงว่ามันมีอะไร ที่นี่เป็นวัด อาจารย์ถ่าย
ทำเรื่องแก
แต่ว่าเราลง
อ่าเงียบครับเงียบอ่าเนนครับเนนครับเนนเงียบนะครับเนนเงียบนะครับลงมาแล้วเข้าด้านในครับครับเนนนะครับฟังชื่อคนเดียวนะครับฟังนะครับ เข้าด้านในนะครับเข้าด้านในเลยครับลงมาแล้วเข้าด้านในเลยครับ อ่ามาอยู่ที่นี่นะครับ มารบกับพม่าที่นี่นะครับแล้วได้ไขที่นี่นะครับแล้วตั้งตำบลที่ว่าตำบลธงชัยนะครับ ถ้ำนะครับที่เราลงมาเนี่ย
เราเข้ามาสู่ห้องแรก ของถ้ำเขาหลวงนะครับ โดยใน ถ้ำนี้ก็จะเป็น ถ้ำที่ถูกสร้างเอาไว้ตั้งแต่สมัย นู่นนะครับตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสิน ตอนพระองค์เสด็จลงมายกทัพลงมาที่นี่นะครับก็ได้สร้างซุ้มกอไว้ที่นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นพระของทางพระของสมัยรัชกาลที่สี่ ส่วนกระไดแต่ก่อนอาจจะเป็นทางที่เดินชันลงมาแต่ตอนนี้ ก็เป็นบันไดแล้วก็ที่เดินลงมานะครับ
ใช่ป่ะ
เราก็จะลงไปด้านล่างนะครับลงไปด้านล่างเพื่อที่จะเข้าสู่ห้องที่สองครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมครับว่าห้องที่สองจะเป็นอย่างไรครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทางลงสู่ห้องชั้นที่สองต่อไป นะครับอันนี้ก็ติดตามเลยครับติดตามเลยครับ
น้ำใจโยมนี่สุดยอดจริงๆทาแป้งให้ช้างด้วย ยอมรับ
นี่ครับ ที่เรียกว่ามหัศจรรย์ไทยแลนด์ ไม่มีที่ไหนที่เหมือนบ้านเราครับ ที่ว่าแกรนด์แคนยอนแน่ๆ ที่ว่าถ้ำแน่ๆ ไม่มีอะไรแพ้บ้านเราครับ แพ้หมดครับแพ้หมดครับ นี่ครับนี่คือภายในถ้ำเขาหลวง ห้องที่สอง ตรงนี้ถือว่าเป็นที่ที่ มหัศจรรย์มากเพราะว่า ถ้าเกิดเรามาในช่วงกลางวันนะครับช่วงที่แดดลงแรงๆ มันจะมีแสงครับจากทางด้านบนนะ ส่องลงมายิงลงมาตรงนี้มันจะสวยมากครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพระที่ นะเป็นพระที่สร้างตั้งแต่สมัยรสี่รห้าเป็นต้นมานะครับ จากการสันนิษฐานจากฐานตรงนี้ เดี๋ยวต้องรอถามกับผู้มีความรู้อีกครั้งหนึ่งว่า ฐานนี้นั้นเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาติดต่อติดต่อติดตามชมต่อไปครับ
เขาห้ามผู้หญิงที่มีเหม็นเข้าสมัยนั้นอะ และผู้หญิงที่มีเหม็นแล้วก็เดินเข้าไปนะครับก็ไปข้ามต้นไม้ต้นยาพวกนี้
เสียหมดเลย
ครับก็เลยหายไปหมด
ค่อนข้างจะน่าเสียดายมาก
แต่ตอนนี้ครับก็จะมีต้นจันใหญ่อยู่นะครับประมาณห้าคนโอบ แล้วเราเข้าเราเข้าไปครับจะคล้ายว่าเหมือนมีใครมองเราตลอดนะครับ
ที่อยู่ในถ้ำนั้น โอ้
คือหน้าคือหน้าลึกลับหน้าอยู่ครับ
แล้วเราต้องเข้าไปทางนี้หรือว่า
ไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องอ้อมให้
เอาไปเข้าทางนู้นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับ
แต่วันนี้เราเที่ยวไม่ทันแล้ว
โอเคไม่เป็นไรครับ
อ่ะครับเนี่ยครับตัดตัดมาเลยครับตัดแถวมาเลยครับเนตัดแถวมานี่เลยตัดแถวมานี่เลยครับ
วันนี้ โยม
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับเน
ครับ
มา
อาจารย์ครับช่วยอาจารย์เนตรงนี้หน่อยครับ
ครับ นี่เรามาเข้าเรื่องนะครับว่าพระองค์นี้นะครับเขาเรียกว่าหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นหลวงพ่อโตตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับตอนที่รัชกาลที่สี่นะครับท่านมาอยู่ที่นี่นะครับท่านมาจำพรรษาที่นี่นะครับ ท่านมาบูรณะไว้ใหม่นะครับองค์เก่านะครับได้โดนทุบนะครับหักท่อนลงมานะครับระหว่างช่วงตักของท่านนะครับ พระองค์นี้ครับได้โดนทุบหักท่อนนะครับ องค์ที่เราเห็นปัจจุบันนี้นะครับรัชกาลที่สี่นะครับได้บูรณะไว้ใหม่นะครับ แต่หลวงพ่อโตจริงๆนะครับเห็นไหมฮะยังหลวงพ่อโตพนันเชิงครับท่านจะไม่มีเกศข้างบนนะฮะ ใช่ไหมฮะ ที่เราเห็นครับเรียกง่ายๆเรียกเป็นหมวกดีฟ้านะครับเพราะว่าที่ผมนั่นกันมาเขาเรียกเป็นหมวกกันมานะครับหมวกด้านบนนะครับเห็นไหม ที่มีพระเกศด้วยครับคือรัชกาลที่ห้านะครับมาสร้างครอบไว้ให้นะครับ นี่นะฮะนะครับเดี๋ยวเรายกกราบไหว้ตรงนี้ก็ได้นะพี่นะเอาอย่างเงี้ยนะ
ยกมือกราบไหว้อาสา
ตั้งใจนะครับ ตั้งใจ ตั้งใจไหว้จริงๆตั้งใจสักการะ
ครับแล้วก็ถ้าเสร็จแล้วนี่ครับดูเจดีย์องค์นี้นะครับเจดีย์องค์นี้ครับมีความสำคัญนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเก็บพระผลของรัชกาลที่สี่ไว้นะครับนี่นะครับ รู้จักคำว่าพระผลไหมฮะ คือฟันครับฟันเราเนี่ย รัชกาลที่ห้านะครับได้สร้างนะครับเก็บพระผลของรัชกาลที่สี่ไว้ที่นี่ครับหนึ่งซี่นะครับ นี่ครับ ส่วนเจดีย์สององค์นี้ครับก็เป็นบรมโกศของท่านนะครับ แล้วคนเก่าๆนะครับเล่าเล่ากันต่อๆมานะครับว่า ถ้าเจดีย์ในนี้นะครับปลายองค์ไหนหักนะครับเนี่ยยังเจดีย์องค์ฝ่าสุดเห็นไหมฮะ แสดงว่าบุคคลคนนี้ครับไปเกิดแล้วนะครับไปเกิดแล้วเนี่ยครับ แต่ส่วนที่ยังไม่หักก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ นะครับเดี๋ยวเราเชิญทางนี้นะครับอ่าเนี่ยครับเชิญมา
ทำไมมันมีหลายแถวจังวะ สามแถว ใช่เหมือนโรงเรียน
เขาเรียก
ปางอะไรครับ
ปางอะไร
ใช่ครับองค์นี้ครับเขาเรียกปางปรินิพพานนะครับไม่ใช่ปางไสยญาตินะครับส่วนมากที่เราจะไปกราบไหว้กันจะไปเจอปางไสยญาติใช่ไหมดูง่ายๆนะครับ ถ้าไปปางไสยญาตินะครับตรงฝ่าเท้าของปางไสยญาตินะครับจะต้องมีก้นหอยนะครับตาของกำลังขโมยนะครับ
ก็ จบกันไปกับห้องที่สองนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่ปูนธรรมดา
แล้วก็ทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นพุทธรูป
แล้วก็ทอง ระหว่างหน้าอกกับท้องนะครับพระองค์นี้ก็โดนเจาะนะครับ
ปางปรินิพพานอย่างที่
แต่ในหมายเลขของสิบไม่มีรูปนะครับ
ท่านผู้เชี่ยวชาญได้ กล่าวให้ฟังแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเข้าสู่ด้านในฮะ
แต่รูปของหมูที่อยู่ที่วัด ก็ตอนนี้ที่เก็บ
ทีนี้เราเราจะเข้าสู่ความเป็น Unseen Thailand นะ
เจอหลายพันปีนะครับพระนี้รัชกาลที่สามมาก่อนนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
แต่ไม่ได้ บูรณะอะไรนะครับแค่ร่างเอาไว้
นี่แหละครับ
เห็นแล้วประหัตแต่ว่าขอพ่อ
ความเป็น Unseen Thailand ครับ
เออห้ามขอเงินในถ้ำ
ดูครับดูครับ
ไอ้ก๊อฟก็ห้ามจำไว้
ดูครับ ความสวยงามของถ้ำใบนี้ครับ น้อยคนครับที่ ที่จะ มีโอกาสได้มาเพราะว่า บางทีคนไทยก็ไปมองกันว่า โลกวันนี้ครับคิดว่ามีแต่ เมืองนอกที่สวยงามครับ แต่ฉะไหนเลยครับเขาลืมบ้านเราครับเขาลืมเมืองไทยว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบ้านเมืองของเราเราเรายังมีแผ่นดินเรายังมี สิ่งที่สวยงามยังมีธรรมชาติที่สวยงามรอคุณอยู่ครับ ติดตามชมต่อไป
ห้ามยืมเงินในถ้ำ
เอาละครับตอนนี้ เราเข้าสู่ห้องโถงที่สามนะครับ ภายถ้ำก็ จะมีลักษณะคล้ายๆกับถ้ำที่แล้วนะฮะจะมีลักษณะคล้ายๆกับถ้ำที่แล้ว แล้วก็จะมีพุทธรูปต่างๆมีเจดีย์ต่างๆที่ ประดิษฐานเอาไว้
แล้วทีนี้เดินทางออก
ครับสำหรับด้านหลังนี้จะมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งแต่ผมก็ยังไม่ทราบว่าว่าถ้ำนี้ชื่อถ้ำอะไรเดี๋ยว เรามาติดตามมันต่อไปครับว่าถ้ำนี้คือถ้ำอะไรกันครับ
ตามเลยติดตามเลย
ตอนนี้เราเข้าสู่โถงที่สาม สำหรับปล่องวันนี้นะครับเป็นปล่องที่ สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่สี่ครับ ได้ทรงได้โรยตัวลงมาเพื่อลงมาปฏิบัติธรรมในถ้ำแห่งนี้ครับ เพราะในสมัยก่อนอย่างเห็นครับกระไดตรงนั้นยังไม่มีครับ ทีนี้พระองค์ก็เลยต้องทำการโรยตัวลงมาจากปล่องอันนี้ครับ เพื่อลงมาอยู่ในการปฏิบัติธรรมที่นี่ครับ โยมไม่เผลอ
ตอนนึง ก็มองเห็นธรรมชาติภายนอกแล้วน่าจะ โอ้ยหินย้อยอย่างกันเฮ้ย
ถ้ำของเขาเฉย ต่อไปครับสำหรับถ้ำที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะ นี่ก็คือถ้ำที่ค้างคาวได้อาศัยอยู่ในว่าภายในถ้ำแห่งนี้ครับ ที่ต่อไปเราก็จะเข้าสู่ห้องโถงสุดท้ายกันครับใช่ครับ
แค่เป็นแค่พ่อครูสี่ครับ ก็ถ้าเนรเข้าไปนะครับ พ่อเนรมากันเยอะเดี๋ยวเนรก็ไม่ไหวเข้าไปครับทีนี้เดี๋ยวจะอบรมอะไรกันนะครับ save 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 ของไว้ดีกว่านะครับ นี่นะครับก็เรียกกันภาษาชาวบ้านนะครับ ทหารยามนะครับของพระเจ้าตากสินนะครับ สมัยก่อนที่ว่าพระเจ้าตากสินนะครับท่านเคยมาอยู่ที่นี่นะครับก็ได้สร้างไว้นะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องโถงเกือบจะสุดท้ายแล้วครับ สิ่งที่เราเห็นณตรงนี้ครับตรงนี้คือ รูปปั้นของทหารยาม ของสมเด็จพระเจ้าตากสิน ในสมัยนั้นนะครับ เอ่อในลักษณะการปั้นเนี่ยก็จะเป็นอิฐศิลาแลงเอามาแกะครับ เห็นไหมครับว่า สิ่งว่าสิ่งต่างๆที่เราเห็นตรงนั้นคือความที่คนไทยนั้น มีความมานะครับมีความบากบั่นมีภูมิปัญญาต่างๆที่สามารถแกะหินศิลาตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าพระองค์นั้นได้มาเสด็จอยู่ณที่นี้ครับ สำหรับท้องที่แตกตรงนี้นะครับจากการที่ได้รับข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาบอกว่า มีฝรั่งนะครับได้จ้างคนไทยครับ ให้เข้ามาตัดหินงอกตัวนี้ก็ตัดไป แล้วก็ ด้วยความที่ฝรั่งเห็นว่าหุ่นตัวนี้อยู่ตรงนี้ อาจจะนะครับอาจจะ มีสมบัติอยู่ก็ได้ จึงจัดการทุบไปแต่ก็ไม่เจออะไรครับเขาก็เลยแยกย้ายกันไปสภาพของหินของรูปปั้นทหารที่เฝ้าประตูอยู่เนี่ย ก็เลยมีลักษณะแบบนี้ครับ นะแล้วก็อย่างที่เห็นครับ สภาพความเสื่อมโทรมก็ยังมีเพราะว่าคนไทยเรายังเอาขยะเศษขยะต่างๆกระป๋องนู่นนี่นั่นเอามาทิ้งครับเป็นการที่ถือว่าเป็นการไม่ค่อยที่จะ รักษาธรรมชาติของเราเลยครับต่อไปเราจะเข้าดูห้องสุดท้ายครับเชิญเชิญครับเชิญครับ พอไหมพอไหม ครับต่อไปเราจะเข้าสู่ ห้องโถงสุดท้ายกันครับนะครับ ห้องโถงสุดท้ายนะตรงนี้ เขาบอกว่าตรงนี้เป็น ที่ของ ถ้ำปู่ฤาษีนะครับถ้ำปู่ฤาษีเราติดตามเลยครับว่าข้างบนนี้มีอะไรครับ นี่ครับทางด้านบนนะจะมี รูปปั้นของปู่ฤาษีอยู่นะครับรูปปั้นของปู่ฤาษี นี่จะมีทางขึ้นไป นะครับ ทีนี้มันจะเหลือทางนี้นะครับ แต่ทางนี้เขาปิดครับทีนี้เขาปิด ผมคาดว่าน่าน่าจะเป็นประตูทางลับ ในสมัยก่อนๆนะครับเพื่อที่จะ เอาไว้ใช้ออกเดินทาง หรือว่าเอาไว้ใช้ ไปมาหาสู่ของเหล่าราชวงศ์ เพราะว่าสมัยนั้นสมเด็จพระจอมเกล้าก็ได้เดินทางมาทรงผนวดอยู่ที่นี่ ค่อนข้างจะหลายพรรษาพอสมควรนะครับ ตอนนี้เราก็คงขอจบ การเดินทางของถ้ำเขาหลวงเพียงเท่านี้ครับ
เก็บกอง
ขอบคุณ นี่เป็นช่วงสุดท้ายของรายการ แล้วนะครับตอนนี้ก็ นะครับ ขอขอบคุณ ผู้มีจิตศรัทธาทุกคนทุกท่าน
เข้าไป เข้าไปนิดนึง
ญาติญาติกันนะครับหรือว่าจะเป็นเพื่อนสาธมิตรทุกคนนะครับ ที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพเรื่องกับค่าอาหารค่ารถนู่นนี่นั่นมากมาย ขอร่วมอนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านด้วย นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ที่สุดท้าย กลับมาสู่ที่เดิมครับ เป็นที่ที่แบบพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้านั้นได้โรยตัวลงมาเพื่อ อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้ครับ ก่อนจากกันไปครับ ขอถือคติสักคำหนึ่งครับ เชิญครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู
พระองค์
ในวันนี้ครับ ชนะคนนี้แพ้คนนั้นไม่มีสุด โลกมนุษย์ยากชนะคบสยบสิ้น ชนะตนนั่นแหละแน่แท้โสพิน อย่าบ้าบินชนะใครไปทั้งเมืองครับ
ไปทางเมืองสุดยอด
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรามาตลอดรายงานครับ เอ่อ
ถามเอ้ยถามภาษาอังกฤษไม่เป็นนะเขาเขาไม่ไม่เดินมา
นี่เป็นนักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางมา
เขามาเที่ยว
อ่ะเป็นอ่ะเป็น Amazing โอเค
เอาไว้ที่ไทยแลนด์
Amazing Thailand
Amazing, fantastic. ดีมาก
ดีมากเลยครับประเทศไทย
ดีมากอ่า thank you
เป็นบุดดาบุดดา โอเค goodbye
Goodbye, ขอบคุณครับ
โอเคครับ เดินพร
ใช้ไง ระหว่างนั้นมันทำอะไรได้ เออ มาข้างในหน่อย เอาดูนี่ดูนี่เดินเวิร์บ
นี่แหละครับเขาเรียกว่า
เวิร์บ เข้าไปใกล้ถ้ามันจะพูดอ่ะ
Amazing Thailand
นั่นแหละไอ้เจ๋ง ไปใกล้ๆ